จะรวยคนเดียวมึงไม่เลิกเหรอวะนิสัยรวยคนเดียวอ่ะเอาจะมี02ว่ะไอเนสอย่าไปด่าเพื่อนดิไม่ต้องด่ากันไม่ต้องด่ากันมันออฟมึงก็เห็นอยู่มึงจะบูลลี่ทำไมวะ
โผหาห้องว่ะ เฮ้ย กดผิด ล่างระวัง อีกละ มิกมันขึ้นไปนะ มิก
แหวมึงอ่ะมึงไอเนสเฮียได้ยิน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 
ได้
แล้วมึงไอ้ไรไอ้เฮียยิงจังไว้สัตว์ตั้งแต่ดังอ่ะฮะเดี๋ยวนี้ดังใหญ่แล้วนะ
เนี่ย
เดี๋ยวมึงอย่าโยนแล้วกันมึงอย่าโยนแล้วกัน บ้ามึงเห็นบ้า solo queue อ่ะ มึงอย่าโยนแล้วกันไอ้เนสมึงอย่าโยนแล้วกัน ย้ายตำแหน่งได้แล้วไอ้สัตว์มึงอ่ะย้ายตำแหน่งได้แล้ว <laughs> ไม่ใช่กูนั่นมีมาร์คนั่นมีมาร์ค <laughs> อย่าโยนไอ้เนสอย่าโยน อย่าโยนใส่กูนะใส่เกมนี้น่ะกูลงคลิปจริงด้วยให้มึงโยนใส่กูอ่ะ ดูไว้ 3-1เถอะ
อะไรวะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวนี้ดังและหยิ่งนี่หว่า
แล้วเรา
ไม่ต้อง มึงเลิกสั่งพี่กูได้ปะวะฮะมึงเป็นอะไรวะมึงชอบสั่งจังวะ เฮียสั่งจังสั่งจัง
อะไรเนี่ยวะเนี่ย
<laughs> มึงไม่ได้ stream ใช่ไหมไอ้สัตว์เอ้ย อย่ายาเดี๋ยวลงคลิปไม่ได้ไอ้เนทอย่ายาเดี๋ยวลงคลิปไม่ได้มึงไม่ stream มึงก็ทำตัวอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยนิสัยมึงอะ
stream ไปใน stream อยู่
อย่ามึงเล่นปกติก็เหมือนโยนอยู่แล้วมึงอะไอ้เหี้ยบวกนี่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 
โอ้ฟิก5 นาที
เอาคิดโอ้ยคำหยาบเยอะขนาดนี้ไอ้สัตว์ ลดให้กูนิดนึงดิ <laughs> ไม่ต้องพูด
โอ้ไม่ได้ เออหาย หายเงียบเลย stream
โอ้ยจะมีมาทำไมมึงจะสั่งเยอะได้ปะวะไอสัตว์ ไปสั่งทีมมึงโน่นมึงไปสั่งทีมมึงโน่น ไม่รู้หน้าที่อะไรเหี้ยมึงก็ขึ้นมาดิมึงก็ขึ้นมาดิ เนี่ยดูวันเดอร์เนี่ยไล่กูเนี่ย เอาดิอะไรกูต้องลงล่างมึงอย่าสั่งเยอะได้ปะวะไอ้สั่งแต่ทีมมึงไป
อะไรวะเนี่ย
นะ โอ้ โอ้มึงดังแล้วมึงหยิ่งขึ้นเยอะเลยนะได้ข่าวเดี๋ยวนี้ดังขึ้นเยอะเลยตั้งแต่ Garena อวยคลิปมึงอ่ะ ดังดังหมายถึงดังเพื่อน ดังดัง สมแล้วไอ้เหี้ยที่เขาด่ามึงอะสมแล้วไอ้สัตว์ไม่ช่วยแล้ว กูมา บวกหน่อยบวกหน่อยเนทจะฟาร์ม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแวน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 
บอกก็เฉยว่ากูมาไม่ได้สั่งมึงอคติแล้ว เอา โอ้ไม่ตายละไอ้เหี้ยแจกมึงดูดิไอ้เสกโลโซอะ เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
ดูดอะไรดูดอะไรดูดอะไร
เอออยู่ในดงสงครามอะผมเนี่ย
อ๋อดูดประหลอดโอ้โหโตยังไงวะไอ้เหี้ยดูดประหลอด เนี่ยมันจะแท็กเวฟกูไปถึงไหนวะมึงจะรวยคนเดียวมึงไม่เลิกเหรอวะนิสัยรวยคนเดียวอะ ฮะ อ๋อโทษทีโทษทีโทษทีลืม
มันฟิกแล้วไอ
โทษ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  ขอโทษได้ไหมล่ะเพื่อน อ่ะดูอีกนิดดูอีกนิดหน่อย
อีกนิดฟิกแล้วอีกนิดฟิกแล้วอีกนิดฟิกแล้ว
เอาจะมี02ว่ะไอเนสอย่าไปด่าเพื่อนดิไม่ต้องด่ากันไม่ต้องด่ากัน
โคตรปั่นเลยพี่
ตั้งใจเล่นค่อยๆเล่นไม่เป็นไรแก้ได้ไม่ต้องด่ากัน
ปั่นจัด
ไอ้เหี้ยกูมา มึงดูกูเล่นมึงดูกูเล่นดู pro player เขาเล่น ดูมึงเรียก pro player เขาเล่น
pro player เขาเล่น
เอ้ยอย่ากูไปเล่นพลาดโทษทีเพื่อนอย่าด่าอย่าด่าอย่าด่า นี่มึงดูอ่ะมึงดู เล่นให้รอดก่อนไอ้เหี้ยจะมาเล่น off ไปสัตว์เล่น carry ให้รอดก่อน Jommy อ่ะ ไหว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 เพื่อนไหวไหวไหวสู้ไหวเพื่อนโอ้ยโคตรโหดโคตรโหด เฟิร์สมาเฟิร์สไวโคตรโหด โอ้ย
ทีเดียวทีเดียว
ไม่ไอ้มัน off มึงก็เห็นอยู่มึงจะบูลลี่ทำไมวะแม่ง บูลลี่อย่าบูลลี่ดิรอด้วยรอด้วยรอเว็บด้วยรอเว็บด้วย เฮ้ยสวยสวยว่ะ เดี๋ยวนี้มึงเล่นเป็นทีมขึ้นเยอะเลยนี่ว่ะ
<laughs>
แชมป์แน่มึงแชมป์แน่
อะไรวะน่ะ เออดูละเหมือน get เลยไม่ใช่บ่ายถ้าเรากลับบ้านไม่แท็กทางเวฟเลย
เล่นได้เล่นได้เล่นได้เทพาได้บนเทพาได้บนเล่นได้ ไม่เล่นงั้นกูไม่เล่นนะ มายู ที่เป็นนักร้องใช่ป่ะ
โอ้ยวันเดอร์มันความเฟี้ยวว่ะ ความเฟี้ยววันเดอร์เฟี้ยวเหรอ อะไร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 
ที่มายูที่เป็นนักร้องกู
มีว่ะ
เสียดายไอ้เหี้ยทำไมไม่ให้
โอ้ยเยอะ
Jommy ป่าวะ มันแบบไม่เสียดายแน่นอนอะ Jommy ป่า
เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนอย่าบูลลี่ดิ กูเดินอยู่มิก
อ๋อถอยมาถอยมาถอยมา
เมื่อกี้มัน flicker ป่าวะวิบอะวิบวับ flicker ป่าวะ
ปิกไปแล้วปิกไปแล้ว
มาทำกันเคยมองอะไรทันบ้างมึงอะ
มันได้ยินปะเนี่ยได้ยินป่ะมิกเราอะ
ได้ยินครับพี่
อ๋อโอเคครับ
รักนะคะ
พี่มาร์คโดนพี่
ข้อมูลพี่แน่นมากลงมาช่วยพี่มาพี่
ไอ้ยมันกิ้งลงมาแล้วไอ้วิปอะเล่นได้นะเว้ย
สวยสวยเพื่อนสวย
สวยอะไรแบบผู้ชายสวยอะไร
สวยมีมาร์คไม่ได้ชมมือ ไอ้เหี้ยบอกชมมีมาร์คไอ้เหี้ย
ได้อยู่ได้อยู่
คิดว่าชมตัวเองตลอดเลยอย่างมึงอะ
อะไรกันครับเนี่ย
ชอบชอบ เดี๋ยวไก่ว่ะ เฮ้ยอะไรแม่งวะเอาแม่งดิสัตว์
สวยสวยประมาณสวย
อะไรสวยมึง ใครสวยใครสวยสัตว์
ไอ้เหี้ยนี่ชมไม่ได้เลยดุที่หมาย
ปัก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 
ตีป้อมหน่อยดิเฟิร์สมาตีป้อมหน่อยโอ้
ตีแล้วอันติกูตีไป4-5 ทีแล้วไม่เห็นหรือไงสัตว์มึงมีตา
ตีป้อมอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
มึงมีตาหรือไงมึงมีตาปะเนี่ย
มี ทำไมต้องบูลลี่วะ เห็นเลี้ยวมาป่ะด้านขวา
เฮ้ยเฮ้ยเจมีมวย
เลี้ยวมาด้านขวา
มีมวยมีมวยเรียวม้าทำอะไรจ้าเรียวม้าเรียวม้าทำอะไรจ้า
ถ้ามันปลดปุ๊บผมเข้าปั๊บเลย
เฮ้ยวันเดอร์ เฮ้ยอะไรอะไร
ฟิกแล้วฟิกแล้วฟิกแล้วไอ้วิปอะ
ปัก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 
เข้ามาตีป้อมหน่อยตีป้อมหน่อย
ตีอยู่เพื่อนตีอยู่เพื่อนตัวกูไม่ต้องเข้าใกล้หรอกกูตีป้อมได้แล้ว
เนสตีป้อมหน่อย ดีแล้วได้ไม่ต้องตายด้วยอยู่ไกลไว้ถูกแล้ว
โอ้ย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 เหี้ย แรงจัด
งงว่ะ อย่าตีคลิปอย่าตีคลิปเจมอย่าตีคลิปเจมอย่าตีคลิป
ก็มาลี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 ดูอันติกูก่อน
เฮ้ย
อันติกูแม่งโคตรเฟี้ยว
โหดเกิน Jommy ไม่ Jommy ไอ้ที่มึงอย่าดิสเครดิตเพื่อนดิ
มาไปแล้วว่ะมาไปแล้วว่ะเอาว่ะเอาว่ะ ของจริง เฮ้ยนี่ใครเนี่ยโอ้โหเหี้ย
พอเล่นเป็นนิดนึงพอเล่นเป็นนิดนึงผมอะ
อะไรเล่าเรา
สวยสวยสวย โดนเนสลาดหมดพี่เล่นไงเนสอะไม่ได้คิวหรอก
มาเด้ มาเด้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  ป้อมหลังอะกูยิงหมดอะ
เอาอีกปะลาเนสเอาอีกว่าเอาอีกไฟว่าเนส
เอาอีกปะล่ะมาดิโชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิ
ถอยเอาอีกไฟป่ะ
เดี๋ยวเพิ่งจบเพิ่งจบเพิ่งจบ
ถอยเอาอีกไฟป่ะ ถอยเอาอีกไฟ
ไอ้มิกมิก ไอ้โอ้ เหี้ยจริงมึงแม่งชั่วมากเหี้ยมึงแม่ง
ถอยเอาอีกไฟถอยเอาอีกไฟ
ชั่วทั้งในเกมไม่พอชั่วนอกเกมด้วยเหี้ยมึงแม่งชั่วมาก เหี้ยหลาม
โอ้ ลาดบูไปด้วยแล้วเนี่ยไม่ได้ใช้ด้วยฟอร์เรน
เออพี่มาดูดิพี่คนอย่างนี้แม่งชั่วมากเลย
เออแม่งก็ลาดบูไปเฉยอะคิดดูแล้วกัน
เพื่อนดี
ลานกูก็ด้วยเหี้ยมึงเป็นบอลมึงพี่มาเอาผมบ้างเลยพี่พี่
เฮ้ยมึงสั่งจอมมี่มาไล่ตีกูทำไมเนี่ย
เฮ้ยช่วยมาก่อนมิกไอ้มิก เฮ้ยไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยจอมมี่มานั่งโยน
เฮ้ยเสียงใครกดอะไรวะ เฮ้ยเอาเกินเนี่ย
ดูเกมเป็นอยู่นี่หว่า
ไล่ได้นะมิกไล่ไล่ไล่มิก
ไม่ใช่มึงเทน
อ๋อ
เอาเกินไอ้เหี้ย
โทษนึกว่ากูบอกชื่อ
ไอ้เหี้ยเทนเก่งสัตว์เมื่อกี้
ไม่บอกชื่อด้วย ดิกูคิดว่าเป็นกูไง เอ้าขา
โอ้ย วันเดอร์
เนทเหลือเราสอง เออมันต้องเอา dark อยู่แล้วเว้ย เดี๋ยวกูเข้าให้ก่อน เดี๋ยวรอมันใกล้ๆถึงยาแล้วกูเข้าให้
ถือว่าไอ้บิ๊กแม่งกดอติออกชัวร์เลยเชื่อป่ะ <laughs> ถือว่าแล้วถูกเดาได้เลยว่าแม่งกดอติออกชัวร์
ดู Jommy ดิดู Jommy ไม่บีบไสัตว์จะหาว่าตายตายซะ
ลำหน่อยลำหน่อยจะมีบอกลำหน่อย
ลำหน่อยเหี้ยอะไร
ไอ้นี่จะตายแล้ว
ยิงก่อนจะยิงลมดิ จะแพ้พวกมึง
ยิงหมดไอ้เหี้ย
ยิงให้มันโดนหน่อยดิ
มาบวยพี่ เดี๋ยวดึงเข้ามา
ทำเสียงกัน
เอาได้ไปหรือไม่ไปเนี่ย
แพ้แน่ไอ้เนทมาแล้วแพ้
กูไม่ไปอะเด็กไม่ไปอะเด็กไม่ไปอะกูเยอะด้วย
โอ้รีมิก
จะดูคนโง่เล่นอย่าไปตามโง่
ก็เปิดให้ไอ้เหี้ยก็อยากจะเปิดให้กูไม่เปิดแล้วยืนดูมึงเล่นน่ะเล่นได้
เล่นเหี้ยอะไรมึงเปิดอะไร
ไอ้เหี้ยแวนก็แรงไม่เกรงใจกูเลยสัตว์แวนเวท
หายไปอย่างไวรีมิกอะ
ปวดหัวไหมพี่ดูเด็ก
หนูต้องมานักการบ้านเหรอเนี่ย
ปวดหัวต้องมาแบกมึงไอ้เนท
ทาง
เราตามไปเคยมานั่งแบกเมื่อวานถามไปเถอะ
โอ้ยนี่แบกจากมึงก็ไม่ไหวจริงแบกมึงอะ เหี้ยไม่ไหวนะ
ดูดิเทยังมึงเทยังบางเลยจะเอาอะไรไปยืนอะเทยังบาง ไหวเดี๋ยวเรารวมตัวกันอีกไฟเดียว
ยิงเราแล้วอ่ะยิงเสียวหลับหลับบอกเลยหลับ เสียงอะไรผมมาวะเอาเดี๋ยวดูดิมาแล้วไอ้เนี่ย เมก ลากมา
โอ้ยเหนื่อยจังวะ
ยังถามอีกว่าปวดหัวไหม5 5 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
5เยอะเกิน
5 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
บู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 โนบิงบูโนบิงบูบิงเยอะ ปัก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  เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาพี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาขวา โอ้เรือม้าเรือม้าเพื่อน เออล่วงไปล่วงไป ล่วงไปล่วงไปเฮ้ยน่าปล่อยมันตายว่ะไอ้ตัวเนี้ย
โอ้ยตายเลยไอ้ใครเขาใจดำ
เอาไปเลยเนทเอาไปเลยเอาไปเลย
ช่วยเหลือกัน
<laughs> เฮ้ยโทษพี่โทษ
เอาไปเลยเอาไปเลยถูกแล้ว
ใครใคร
เราไม่ได้ใช้เรา cooldown 40แล้ว
มึงอะใคร
มึงอะใครแต่มึงอะใคร
พูดให้มันชัดก่อนไอ้เหี้ย
มึงอะใครแล้วมึงดิเขาจะจบบ้ามึงกลับทำไมเนี่ย
ก่อนจะสั่งอ่ะ กูจะตายจะสั่งกันนักหนาวะ
คุยอะไร โอ้เหี้ยจบไม่ได้ด้วย
จบไม่ได้ว่ะตัวแม่ง เอาคองไปเอาคองรอคองดีกว่า เฮ้ยตีได้นะเนี่ยตีบนได้นะเนี่ย
ได้ เนี่ยมันชึกชึกมันชึกชึกเนี่ยมันชึกชึกเนี่ย
มันจึกจึกที่อะไรเฮ้ยเรือมาเรือมาหลังเรือมาเปล่า
เออตบมาทีนึง สวยสวยสวย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมา
เรือมาเรือมาเรือมา ค่อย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 
มาหน่อยเพื่อนมาหน่อย มาก มาก
ไม่ได้เล่นเลย สวยเพื่อนสวย
สวยที่อะไรสวยที่อะไรสวยที่อะไร
สวยสวยสวยมีมาร์คอะไรกูชมมีมาร์คมึงหัดให้กำลังใจกูบ้างดิ
สวยที่อะไรสัส ใครสวยใครสวยสัสสวยที่อะไรมึงชมอย่างเดียว
มีมาร์คมีมาร์คไม่ใช่มึงหรอกไอ้เหี้ยมึง ช่วงไอ้สัตว์
มึงชมอย่างเดียวว่ะไอ้เหล่าไม่ใช่หน้าที
อะไรวะน่ะ
แม่งโอ้โหปลาน้ำกดมาไอ้สัตว์กดไปเลยเฮ้ย
ปั่นเกิน
Sound microphone activated.
ฮัลโหล
ว่าไง
มันปั่นกันจังวะ
<laughs> ปั่นปั่นมันยังได้ยินอยู่พี่มันยังได้ยินเราอยู่ตอนเนี้ย
เอาจริงเหรอ
เออ
ถามว่าเมาอะไรด้วยไม่ตอบด้วยนะเนี่ย
<laughs>